แทะปูไว้ เจ็บเหลือเกิน นั่งแทะปูเจ็ดชั่วโมงซื้อมาสิบตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
You get a D W in this town and you are fucked.
เอ้าคุณโซล่าตูโอ้ชิบหายแล้วเลือดผมไหล เฮ้ย คุณโซล่าปสองกำลังจะลุกมาต่อยผม ถอยไปถอยไปมึงอะถอยไป
It with me? You gonna get laid down.
Shit, Stain.
Ah, shit.
God damn. Shit bird.
Fuck you, fool. I bought. You chin checking it with me?
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วผมไม่มีโทรศัพท์ชิบหายแล้ว คุณโซล่าเรียกเรียกหมอได้ไหม